เรื่องรถเรื่องเล็กเรื่องของเคล็ดลับสำหรับมือใหม่หัดขับที่ควรรู้ เรื่องของฝาถังน้ำมันรถของเรานั้นอยู่ด้านซ้ายหรือขวา และรวมถึงค่าออกเทนของน้ำมันที่รถเราควรจะเติม พูดถึงเรื่องของเคล็ดลับสำหรับมือใหม่ที่ควรจะรู้นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ความไม่มั่นใจในการที่จะผ่านประสบการณ์ หลายท่านเพิ่งจะหัดขับรถเป็นครั้งแรกๆในการออกสู่ถนนใหญ่ หลายคนอาจจะพึ่งพาเบรกมากกว่าคันเร่ง การขับอยู่ในความหวาดระแวง ในความกังวลนะครับ จนบางครั้งความกังวลก็เป็นที่มาของความไม่มั่นใจจนนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุได้ เรื่องราวแบบนี้สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ นั่นคือการฝึกการสร้างความคุ้นชิน ความเคยชินกับรถกับเส้นทางที่เราเดินทางทุกวันนะครับ ความมั่นใจก็จะค่อยๆเกิดขึ้นและพัฒนาจนเรามีทักษะการขับรถที่ดี วันนี้เราจะมานำเสนอเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อเราจะต้องเติมน้ำมันในรถที่เราไม่เคยชินนะครับ หลายคนมีความกังวลและก็ลังเลว่าจะเติมน้ำมันประเภทใด และฝาถังน้ำมันของรถคันนี้อยู่ด้านไหน เรามีเคล็ดลับในการที่จะเติมน้ำมันแบบง่ายๆ มาฝากกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ดูที่ลูกศรที่มาตรวัดที่เกจวัดน้ำมันบริเวณแผงหน้าปัดนะครับ ในรถรุ่นใหม่ๆ สัญลักษณ์ของถังน้ำมันที่อยู่บนแผงหน้าปัดจะมี รูปลูกศรกำกับเอาไว้ด้วยเสมอนะครับ ถ้าลูกศรชี้ไปด้านไหน แสดงว่าถังน้ำมันของรถคันนั้นอยู่ด้านนั้น อย่างกรณีที่ลูกศรชี้ไปทางด้านซ้าย นั่นแสดงว่าฝาถังน้ำมันของรถคันนั้นอยู่ด้านซ้าย ในทางกลับกัน ถ้าลูกศรนั้นชี้ไปด้านขวา ฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ด้านขวา เพราะฉะนั้นในการที่เราจะเข้าสถานีบริการ ถ้าลูกศรชี้ไปด้านขวา นั่นคือเราต้องขับชิดตู้ที่เติมน้ำมันอยู่ด้านขวานั่นเองนะครับ และส่วนของประเภทน้ำมันที่ฝาถัง ถ้าเราแน่ใจนะครับว่ารถของเรานั้นเป็นเครื่องยนต์ชนิดใด เช่นเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซล สิ่งที่ช่วยยืนยันได้อย่างถูกต้องก็คือฝาถังน้ำมัน โดยที่ใต้ฝานั้นจะติดสติกเกอร์บอกประเภทของน้ำมันที่ใช้เอาไว้เช่น E85 E20 แก๊สโซฮอล์91 หรือแก๊สโซฮอล์95 ก็ตามนะครับ นั่นแสดงว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หรือเราจะเติมชนิดที่มีออกเทนสูงกว่า อันนั้นก็ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าหากพบคำว่าดีเซล นั่นหมายความว่ารถคันนั้นใช้เชื้อเพลิงที่เป็นน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะครับ และนี่คือเคล็ดลับสำหรับคนใช้รถที่จะทำให้การใช้รถเป็นเรื่องง่ายสำหรับมือใหม่หัดขับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆของเราได้ในทุกๆสัปดาห์ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถกดติดตาม เรื่องรถเรื่องเล็ก แล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็ก ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ